สวัสดีครับเรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับคลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีตุลนะครับ เป็นภาพรวมดวงชะตาในช่วงเดือนมีนาคม 2564 นี้นี่เองนะครับซึ่งเดือนนี้นะครับดาวพฤหัสจะยกย้ายแล้วนะครับเข้าไปภพปุตตะของคนตุลนะครับ ก็จะส่งผลดีหลายเรื่องทีเดียวเลยครับเพียงแต่กว่าจะไปถึงสิ้นเดือนนะครับช่วงกลางเดือนจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวไปฟังกันดูนะครับก่อนอื่นเลยครับใครที่ไม่เคยผูกดวงนะครับ search Google สักนิดนึงครับผูกดวงใส่วันเดือนปีที่สำคัญที่สุดจริงๆเลยนะครับคือเวลาเกิดนะครับเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากนั่นเองนะครับ เราจะได้ว่าเราเป็นคนลัคนาสถิตราศีตุลหรือเปล่านะครับแล้วในนั้นครับคนที่เขามีจิตศรัทธาเขียนเว็บทำให้เราผูกดวงกันได้อย่างง่ายดายจริงๆเลยนะครับเขาก็มักจะใส่ตารางทักษะมาให้ด้วยนะครับทำให้เรารู้ว่าแท้จริงเราดีจริงหรือเปล่านะครับหรือปีนี้มันเป็นเราที่อยู่ในข่าย 20-30% ที่มันเป็นคนตุลที่ไม่ดีนะครับก็ดูประกอบได้นะครับถ้าตรวจสอบแล้วนะครับใส่วันเดือนปีเกิดรู้ลัคนาแล้วนะครับ ว่าเป็นคนลัคนาตุลเนี่ยก็ฟังต่อได้เลยครับเอาละครับอาจารย์ก็ขอเริ่มกันที่การงานของคนตุลก่อนเลยแล้วกันนะครับ การงานคนตุลครับที่ผ่านมานะครับมันเหมือนจะแบบมันจะ แหม มันน่าจะดีกว่านี้นะครับแต่มันก็ยังไม่ใช่ดีสักเท่าไหร่แต่มาเดือนนี้นี่เองนะครับเดือนนี้นี่เอง ท่านจะมีความเปลี่ยนถ่ายการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนถ่ายในเรื่องงานค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับ ครึ่งเดือนหลังของมีนาคมไปเนี่ย ท่านมีเกณฑ์ที่จะทราบแล้วนะครับว่าจุดพลิกผันในเรื่องของงานท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปไหน ก็ต้องขอบอกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับอันนี้คนตุลสบายใจได้นะครับ เพราะพอพฤหัสย้ายเข้าปุตตะไปนะท่านน่าจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆแล้วนะครับไม่ว่ารูปแบบการทำงานนะครับ ดาวพฤหัสนี่ก็เป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วปีนี้ดาวพุธเดินดีนะครับท่านอาจจะต้องพูดเยอะหน่อยนะครับต้องพูดเองเยอะหน่อย ก็ขอให้พูดจาดีๆนะครับพูดให้เป็นสีครับ <laughs> บอกแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น พูดจาดีๆ พูดในสิ่งที่ดีนะครับปีนี้ทั้งปีจากนี้ไป1ปีเนี่ยจะช่วยคนตุลได้นะครับเพราะยิ่งผ่านช่วงกลางๆปีไปครับดาวพุธจะเดินนะครับเข้าสู่ภะกรรมะลาภะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีจริงๆนะครับ ถ้าหากเดือนนี้คนที่ทำงานประจำอยู่นะครับอยากจะได้อะไรเนี่ยสามารถพูดจาต่อรองได้เลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ เช่นถ้าหัวหน้าท่านมาบอกถามความคิดเห็นท่านนะครับหรือว่าถามว่าท่านอยากย้ายอยากเปลี่ยนอะไรไหมท่านคิดจะทำอะไรเนี่ยท่านคิดแล้วต่อรองได้ท่านมักจะประสบความสำเร็จนะครับ ในครึ่งเดือนแรกเนี่ย ถามว่ามันดีมากไหมมันก็ดีครับแต่ว่ามันจะเป็นการแบบว่ามีนาคมเนี่ยยังไม่ใช่จุดที่ดีสักเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นจุดที่ท่านจะต้องจัดการอุปสรรคปัญหานะครับต่อรองเพื่ออะไรเพื่อจะนำไปสู่ความสำเร็จแล้วสิ่งดีๆนะครับจะเข้ามาตั้งแต่สักเมษาแล้วก็อีกช่วงหนึ่งที่จะอยู่ยาวๆไปเลยนะครับก็คือกลางๆปีไปนะครับนั่นแหละครับเป็นช่วงที่คนตุลต้องทำนะครับต้องทำในเรื่องงานส่วนคนที่ตกงานอยู่ครับรีบหาเลยนะครับต้องหาแล้วนะครับ ท่าน ถือว่าการใช้คำนี้นะครับถือว่าท่านมีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จนะครับงานที่ท่านกำลังจะได้นะครับถ้าท่านไม่ได้เดือนนี้ท่านจะไปได้เดือนหน้านะครับ ถือว่าเป็นงานที่ดีสำหรับท่านนะครับแต่อาจจะต้องเดินทางเดินอะไรเยอะหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปคิดมากเลยนะครับคนเราคนที่สบายที่สุดคือคนที่ไม่ต้องทำงานคนที่ไม่ต้องทำงานถ้าวาสนาไม่ดีจริงไม่ได้มีดาวราชาโชคอะไรเยอะๆนะครับมักจะอดนะครับมักจะใช้ชีวิตลำบากเพราะฉะนั้นตั้งใจทำงานนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นเซลล์นะครับเป็นอะไรพวกนี้ ทำงานอิสระที่ต้องติดต่อนะครับจะค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับจะได้สัญญาณดีๆเข้ามาตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังครับ นะฮะเห็นไหมครับทิศทางของคุณตุลเนี่ยในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่จะต้องทำต้องพูดต้องแก้แล้วทั้งปีนี้ท่านจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านเยอะทีเดียวครับรวมไปถึงเจ้าของกิจการด้วยนะครับคิดแก้ปัญหาต่างๆ 1-2 เดือนนี้จะเป็นช่วงจัดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จในช่วงครึ่งปีหลังไปนะครับ อ้าวก็ประมาณนี้นะครับการงานผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ให้ระวังลูกน้องการเปลี่ยนถ่ายลูกน้องคนที่ทำงานประจำมีลูกน้องนะครับลูกน้องอาจจะลาออกนะครับเปลี่ยนได้ลูกน้องใหม่เข้ามาแล้วถามว่าลูกน้องดีไหมก็ดีมากๆทีเดียวเลยนะครับ การเงินการทองนะครับก็ จะเป็นทิศทางใดก็ต้องบอกว่าเดือนนี้คนตุลนะครับถ้าหากมีรายจ่ายอะไรรออยู่นะครับหรือไม่ว่าจะต้องจ่ายเกี่ยวกับเรื่องงานจ่ายเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารหรืออะไรก็ตามนะครับอย่าเหนียวหนี้นะครับอย่าเหนียวหนี้ทำอะไรให้ถูกจังหวะครับ รายจ่ายที่จำเป็นท่านจ่ายไปเลยนะครับจ่ายออกไปเลย การเงินการทองท่านคือดาวอังคารตอนนี้เดินเข้าภพมรณะไปกุมกราหูระวังเหตุจ่ายไม่คาดฝันอาจารย์ถึงบอกว่า ถ้าหากใครมี ความจำเป็นจะต้องจ่ายอะไรนะครับจ่ายออกไป ระวัง รายจ่ายนะครับจากอุบัติเหตุนะครับก็ได้นะฮะจากการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะครับดาวถีบช่วงสุดท้ายด้วยดาวเข้าอะไรประมาณมุมประมาณนี้ แค่อย่าเหนียวหนี้นะครับ เพราะการเงินการทองท่านไม่ค่อยน่าห่วงนะครับบอกแบบนี้เลยเดี๋ยวพอผ่านสักเมษาพฤษภาไปเนี่ยโอ้โหการเงินการทองท่านกลับมาเดินดีทีเดียวครับ รวมถึงดาวอาทิตย์ที่มันเดินปกติอยู่แล้ว พอท่านจับจ่ายไปในเดือนมีนาคมนะครับช่วงเมษายนการเงินการทองของท่านก็เริ่มกลับมาโฟล์นะครับรวมไปถึงเกณฑ์มีโชคมีลาภกับทางการเสี่ยงต่างๆด้วยนะครับ เห็นไหมครับเดือนมีนาคมเนี้ยมันไม่ใช่เดือนที่ดีสักเท่าไหร่แต่ถามว่ามันแย่ไหมท่านอย่าไปคิดว่าโอ้ยแย่จังเลยอย่างงู้นอย่างนี้นะครับคนเรามันไม่มีใครดี12เดือนหรอกครับท่านทำให้ถูกจังหวะเนี่ยทิศทางการเดินดาวของท่านโดยเฉพาะครึ่งปีหลังเนี่ยโชคลาภการเงินการทองเนี่ยอาจารย์ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆทีเดียวเลยนะครับ แล้วปีนี้ดาวอังคารเดินดีด้วยนะครับเห็นไหมครับจ่ายให้ถูกจังหวะนะครับเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายของดาวพฤหัสพอพฤหัสเข้าปุตตะไปเกณฑ์โชคลาภเอ่ยเกณฑ์อะไรเอ่ยโอ้โหจะค่อยๆขยับมายิ่งถ้าดาวพื้นดวงเดิมใครดีอยู่แล้วนะครับมีดาวตั้งรับที่ดีเนี่ยบอกเฮงได้เลยนะครับรวมไปถึงเกณฑ์ได้มรดกอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่สิ่งดีๆที่อาจารย์บอกทิศทางกำลังจะเดินไปเนี่ยขอไว้อย่างหนึ่งครับ2อย่างแล้วกันนะครับปีนี้ถ้าหากใครพฤหัสจรเป็นกาลีนะครับอันนั้นก็ไม่ค่อยดีท่านอยู่นิ่งๆสักนิดนึงครับเข้าเว็บผูกดวงอย่างที่อาจารย์บอกไปครับเราไปดูนะครับถ้าพฤหัสจรเป็นกาลีแล้วเนี่ย เลิกงานกลับบ้านนะครับถนอมเนื้อถนอมตัวดีๆแค่นั้นเองอย่าพยายามไป คิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับ2ก็คือถ้าเสาใครจรเป็นกาลีในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็ระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่อยู่อาศัยข้าวของเสียหายขับรถชนอะไรก็ว่าไปรวมไปถึงการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวนะครับแต่เป็นส่วนน้อยนะครับ 20% เท่านั้นเองคนตุลไม่ต้องวิตกอะไรนะครับ 80% ของคนตุลเนี่ยมักจะเป็นช่วงจัดการเปลี่ยนถ่ายเพื่อจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นตั้งแต่ในปีนี้ในที่จะถึงเนี่ยครับเพราะฉะนั้นคนตุลสบายใจได้นะครับการเงินการทองเนี่ย จ่ายไปนะครับเดี๋ยวท่านจะมีสตางค์กลับเข้ามานะครับ แต่ว่าเข้ามาเป็นลักษณะเงินหมุนในเดือนนี้เดี๋ยวเมษายนก็ขยับดีขึ้นมากทีเดียวเลยครับเอาละครับมาเรื่องความรักกันบ้างนะครับระวังนะครับใครที่วางแผนมีบุตรก็จะเป็นเรื่องดีนะครับเพราะเกณฑ์ที่ท่านจะได้บุตรเนี่ยมันมีนะครับเพียงแต่ คนที่ วางแผนมีครอบครัวเนี่ยถ้าหากใครตั้งครรภ์ในช่วงนี้นะครับ ก็ประคบประหงมดีๆนะครับดาวเจริญปุตตะไปอยู่มรณะนะครับแต่พฤหัสกำลังจะเข้าเนี่ยครับ ท่านถ้าหากท่านจะมีบุตรเนี่ยก็ประคบประหงมส่วนกลับกันครับถ้าหากใครที่ไม่ได้วางแผนมีบุตรระวังจะมีบุตรโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วไม่เป็นไรหรอกครับแต่ไอ้คนโสดเนี่ยสิครับนะฮะให้ระวังระวังดีๆเลยนะครับ พฤหัสเข้าปุตตะไปคนโสดนะครับถ้าหากจะ ยังไม่พร้อมจะมีบุตรนะครับป้องกันอะไรดีๆนะครับ แล้วก็ถามว่าเกณฑ์เจอคู่มีไหมนี่แหละครับนี่แหละครับท่านระวังนะครับถ้าหากท่านอยากมีคู่แต่ตอนนี้ท่านยังโสดเนี่ยขอให้เดือนนี้นะครับมีนาคมเนี่ย ท่านพยายามดูแลตัวเองนะครับให้ดูดีเพื่ออะไรเพื่อว่าเดี๋ยวเมษาพฤษภาไปนั่นคือเกณฑ์ท่านจะมีความรักได้เลยนะครับ นั่นแหละครับมีนาคมยังไม่ต้องใส่ใจอะไรนะครับทำงานเลิกงานกลับบ้านไปก่อนนะครับเรื่องไปทำตัวเองให้หล่อให้สวยไว้เพื่อเดี๋ยวตั้งแต่เมษายนไปพบคนนะครับจะมีโอกาสพบเจอความรักที่ดีนะครับ ต่อมาครับ ในเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วบ้าง เดือนมีนาคมนะครับ พูดกันดีๆนะครับ ดาวพุธเนี่ยกลับมาเดินดีแล้วอยู่ในตำแหน่งเทวิโชคเนี่ยครับตรงนี้นะครับ ถามว่าให้คุณไหมมันก็ให้คุณดีนะครับ ใช้ได้ทีเดียว แล้วก็พฤหัสเองยังอยู่ในเกณฑ์ปฐมเกณฑ์ที่จะถีบส่งท้ายดีๆเนี่ยนะครับ ท่านพูดจาดีๆนะครับ มีปัญหาเรื่องอุปสรรคเนี่ยพูดกับคู่ครองดีๆเพราะดาวคู่ครองของท่านไปสถิตภพมรณะ เจอกับราหูด้วยระมัดระวังคู่ครองเจ็บป่วยระวังอุบัติเหตุจะเกิดกับคู่ครองของท่านนะครับ ให้พูดจาอยู่ดูแลกันใกล้ชิดทำอะไรก็ระมัดระวัง ดวงจรพวกนี้อาจารย์บอกแบบนี้นะครับ อิทธิพลความรุนแรงของมันเนี่ยจากดาวเล็กดาวน้อยพวกอาทิตย์ศุกร์พฤหัส อาทิตย์พุธศุกร์อังคารอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นตัวจุดระเบิดนะครับ เราสามารถที่จะหลบเลี่ยงได้เพราะเขาอยู่กันเดือนหนึ่งเดือนครึ่งนะครับ บางดาวเดินแกว่งๆอยู่15วันด้วยซ้ำไป ไอ้พวกนี้สามารถหลบเลี่ยงได้นะครับ ดาวจะคุมชะตาจริงนะครับ ว่าจะดีจะร้ายเนี่ยที่เราหลบยากจริงๆนะครับ ก็คือพวกเสาร์ราหูพฤหัส พวกนี้ครับที่เราหลบยากนะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้ใจว่าเนี่ยมีเกณฑ์อุบัติเหตุเกณฑ์ทะเลาะเกณฑ์ห่างไกลจากคู่นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเอาสิ่งดีๆเนี่ยในสิ่งที่ถูกต้องไปแก้ได้เช่น ถ้าเกิดคู่ของท่านต้องไปทำงานไกลนะครับ หรืออาจจะเดินทางมาไม่ได้ ก็ยกโทรศัพท์วิดีโอคอลคุยกันนะครับ แล้วก็พูดจากันดีๆ แค่นั้นเองนะครับ เอาละครับที่ทางรักเนี่ยมันเหมือนจะยังไม่ชัดเจนอะไรสักอย่างนะครับ ขอให้อดทนรออีกสัก 1-2 เดือนนะครับ ความรักของท่านก็จะชัดเจนไม่ว่าจะคนโสด คนมีคู่นะครับ หรือคนที่ กำลังมีปัญหาเรื่องความรักในเดือนมีนาคมเนี่ยครับอย่ากระพือให้เป็นเรื่องใหญ่นะครับชะตาของท่านไม่ได้แย่นะครับ แถมจะออกไปในทิศทางที่เรียกว่า ปกติเกือบดีครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันเพียงแต่เดือนมีนาคมเนี่ยเรื่องเยอะซะหน่อยครับ ท่านกลับบ้านดูหนัง ฟังเพลงทำกับข้าวหาอะไรอร่อยๆกินนะครับ เอาละครับรวมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าฟังแล้วคิดว่าเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตได้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ คลิปนี้อาจารย์ลาคนตุนไปก่อนละครับบ๊ายบาย